แก้วฟ้าเปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นฮิปโปแล้วนะครับ โอ้โหนอนอาบน้ำ นอนอาบน้ำนอนอาบแดดอย่างมีความสุขนะครับตอนนี้ อ้าวน้ำไปแล้ว น้ำไปแล้ว น้ำไปแล้ว กำลังลงไปเลยนะครับ แก้วฟ้า แก้วฟ้ากำลังสนุกเลย ตอนนี้นอนอาบแดดแล้ว แก้วฟ้ากับแม่น้ำผึ้งน่ารักจังครับผม นอนสบายแล้วตอนนี้อาบแดดแล้ว ตอนนี้พยายามจะเอาขาเข้าไปก่ายในกระมังตอนนี้ นี่แน่ เสียงเสียง เสียงเสียง ไปแล้ว โอ้โห พยายามจะเอาขาไป จุ่มในกระมังนะตอนนี้ฮะ รถถังหลับไปแล้วนะครับทุกคน รถถังหลับไปแล้วนะฮะ หลับไปแล้วครับรถถังนอนกวนสอดๆเลยครับตอนนี้ โอ้ นอนกวนสอดๆเลยครับรถถังตอนนี้ โกนสอดๆได้ยินเสียงรถถังโกนไหมครับทุกคน ดังโก๊กๆเลยตอนนี้ โกนสอดๆเลยตอนนี้ โอ้โหแม่ก็โยกโยกอยู่นะฮะ แม่ก็โยกโยกอยู่นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้ครับผู้คนก็ทยอยเดินทางมา นี่ครับบรรยากาศเย็นๆลมพัดหนาวๆนะฮะ เป็นยังไงบ้างเดือน วันนี้ไปกี่โมง วันนี้ตั้งใจจะไปเชียร์ใคร ฮะ ฮะ ชัยยศ โอ้เชียร์ชัยยศเนาะ เบอร์2หรือเบอร์3ชัยยศเนี่ย
เบอร์หนึ่งค่ะ
โอ้เบอร์1 <laughs> นี่ฮะควันเดียนนะฮะ วันนี้งานมรดกโลกวันสุดท้ายนะฮะ จะมาชมอีกทีต้องปีหน้าโอ้ซาฟารีนะฮะ ขี่ช้างไปลงเล่นน้ำแล้ว นี่ ไปเล่นน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว เก่งมากเลย เด็กๆที่นี่เก่งมากเลย นี่ฮะส่วน การะเกดก็โยกไปโยกมาแข่งกับแม่จามจุรีนะ แข่งกับแม่จามจุรี ส่วนแก้วฟ้ากำลังนอนนะครับทุกคน ตอนนี้แก้วฟ้ากำลังนอน แก้วฟ้ากับแม่แม่ร้อนเหรอครับอ๋อหนาวครับ <laughs> เอาฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ นะฮะมานาไฟมารีนะฮะ